สวัสดีครับ ผมสเปซ่านะครับคอรัมนิกหนังสือพิมพ์สปอร์พูรัสตาซ็อกเกอร์นะครับวันนี้กลับมาเจอกัน วัน พฤหัสบดีที่ ยี่สิบเจ็ด ตุลาคมนะครับวันนี้โปรแกรมฟุตบอลเต็มไปด้วยความน่าสนใจเยอะเหมือนเช่นเดิมนะครับและในส่วนของบทวิเคราะห์วันนี้ครับสองคู่ผมจะโฟกัสไปที่เวทียุโรปทั้งยูโรปาลีกกับคอนเฟอเรนซ์ลีกรอบแบ่งกลุ่มนัดที่ห้าอย่างละหนึ่งคู่นะครับก่อนอื่นนะครับขอขอบคุณแล้วก็แนะนำนะครับ รายแอด Tiger เก้าเก้าเก้านะครับรายแอด T I G E R เก้าเก้าเก้านะครับทางเลือกที่มั่นคงปลอดภัยครบครันและตอบโจทย์ทุกอย่างที่ท่านต้องการรับรองว่าไม่มีผิดหวังนะครับฝากไว้ที่รายแอด Tiger เก้าเก้าเก้าเอาไว้ด้วยนะครับวันนี้ครับคู่แรกไปกันที่ยูโรปาลีกรอบแบ่งกลุ่มนะครับเป็นการเจอกันระหว่าง พี เอส วี ทีมลีกฮอลแลนด์พบกับอาร์เซนอลทีมลีกอังกฤษเกรดบอลชื่อชั้นของ พี เอส วี อาจจะเป็นรองนะครับและผลงานในยุคของกุนซือรุดฟาเดตลอยยังขาดความแน่นอนนะครับแต่ถ้าเป็นเกมในบ้านพวกเขาเนี่ยทำได้ดีอยู่เสมอนะครับและการจัดทัพวันนี้พร้อมส่งชุดใหญ่เต็มสุดนะครับแท็กติก สี่ สอง สาม หนึ่ง ตัวหลักอย่างอันวาเอลกาซี่ชาบี้ซิมองและโคดี้กักโปพร้อมปั้นเกมนะครับหน้าเป้าเป็นกุสทิลนะครับซึ่งถือว่าอันตรายลงตัวเป็นอย่างยิ่งวันนี้ครับรับมือกับทางปืนใหญ่นะครับซึ่งพวกเขาเนี่ยเข้ารอบไปแล้วและขอเพียงแค่หนึ่งแต้มก็จะคว้าแชมป์กลุ่มตรงนี้ครับผมมองว่าอาจจะเล่นแบบเน้นผลมากขึ้นนะครับและตอนนี้สภาพทีมพวกเขาเนี่ยเริ่มมีปัญหามากขึ้นรวมถึงเริ่มเจอความกดดันมากขึ้นนะครับตรงนี้ก็ผมมองว่าทำให้กุนซือมิเกลอาร์เตต้าอาจจะมีการปรับทัพแบบยกชุดนะครับเพื่อไปเน้นที่เกมลีกมากกว่าแกนหลักอย่างโทมัสปาเตกานิชาคาบูคาโยซากากาเบียนมาติเนรีมาตินโอเดกาและกาเบียนเชซุสจะได้พักทั้งหมดนะครับซึ่งตัวนี้ครับดูแล้วขุมกำลังสำรองเนี่ยไม่สามารถทดแทนได้ยิ่งเป็นเกมนอกบ้านเนี่ยค่อนข้างน่าเป็นห่วงนะครับโจทย์คู่นี้ครับเปิดมาให้ที่อาร์เซนอลนะครับไปเป็นต่อที่ ศูนย์จุดสองห้า ผมแน่ซื้อใจเจ้าถิ่นนะครับเชื่อว่า พี เอส วี ในบ้านสู้ได้อย่างน้อยครับไม่น่าแพ้และเผลอๆครับมีโอกาสเทเต็มด้วยการพลิกเบียดเอาชนะได้เชียร์บอลลองเชียร์ทาง พี เอส วี นะครับในคู่นี้ส่วนคู่ต่อมาครับไปกันที่ฟุตบอลคอนเฟอเรนซ์ลีกรอบแบ่งกลุ่มนัดที่ห้านะครับเป็นการเจอกันระหว่างซิวาสปอร์ทีมลีกตุรกีพบกับ ซี เอฟ อาร์ ครูซทีมลีกโรมาเนียเกรดบอลของทางเจ้าบ้านอาจจะดูดีกว่าเล็กน้อยนะครับแต่ซิวาสปอร์เป็นทีมที่เกมรุกไม่ดุดันนะครับวันนี้ครับรับมือกับทาง ซี เอฟ อาร์ ครูซนะครับซึ่งฟอร์มตอนนี้กลับมามั่นใจเข้าที่เข้าทางนะครับและเรื่องของความแน่นอนประสบการณ์รายการนี้พวกเขามีมากกว่านะครับโจทย์คู่นี้ก็เปิดมาให้ที่ซิวาสปอร์นะครับเป็นต่อที่ ศูนย์จุดสองห้า นะครับผมมองว่าคู่นี้เป็นบอลสูสีเป็นบอลสามหน้าและเชียร์สองหน้าของทางทีมเยือนนะครับเชื่อว่า ซี เอฟ อาร์ ครูจะมีหนึ่งแต้มติดมือกลับออกไปได้เชียร์บอลรองเชียร์ทาง ซี เอฟ อาร์ ครูนะครับวันนี้ครับสองคู่ในเกมนี้ฟุตบอลคืนวันพฤหัสบดีนะครับเชียร์ พี เอส วี และเชียร์ ซี เอฟ อาร์ ครูชขอทุกท่านเชียร์บอลแบบมีความสุขนะครับเฮงแข่งว่ารวยไว้เจอกันใหม่พรุ่งนี้สวัสดีครับ